ฉันชอบกินแมงสาบ หรือจะตะขาบ หยอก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 โอ้โหน้องออกจะน่ารักน้องจะไม่ชอบกินแมงสาบได้อย่างไรสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ได้ skin พูคูลินมาใหม่นะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นพูคูลิน2แบบนะแบบแรกเลยนะคือ sup จนตัวแตกแบกจนหลังหักกันไปเลยกับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเล่นแบบเป็นสาย damage แล้วกันมาดูกันว่าพูคูลินแบบไหนจะ work นะ item ที่ผมจะใส่ไปก็จะประมาณนี้นะได้ตัวแตกสมใจกูแล้วโอ้โห attacker 3-4 ตัวเนี่ยมันเยอะไปไหมแล้วหมาก็ไม่ใช่ว่าเลือดเยอะนะเขาเลือกป่ามานะใช่3ตัวตรงเนี้ยสินี่ก็ได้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 หมาอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเอาหมามาอาจจะไม่ไหวใช่เพราะว่าหมาบางไง มันก็เลยแบบเอาตัวแท้งมาช่วยผมแล้วทีนี้ก็ให้ attacker ตัวหนึ่งเข้าป่าถือว่าเขาเป็นผู้เสียสละไป sup อย่ามาด้วยกันนะถ้ามาด้วยกันนี่ร้องไห้เลยนะ เอาเลยเซอร์ไนท์ ทั้งหมดฉันยกให้นาย ด้านหลังด้วยเซอร์ไนท์เอาถ้าตัวนี้ปล่อยได้ก็ปล่อยปะ โอเค Yes! เดี๋ยวผมจะเอาเป็น skill หลับมาก่อนแล้วกันเนาะคือต่อให้ผมเนี่ยจะแทบไม่ last creep นะแต่ว่าผมก็ยังได้ EXP อยู่เว้ย ฉันชอบตบหน้า เอาใครริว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 เอาโอ้โหแล้วเก็บไคริวไปได้ก่อนนะฉัน ชอบตบหน้าเธอ ตัดเบอร์รี่ป่ะ ตัดเบอร์รี่ป่ะเอา <laughs> มัวไปตัดเบอร์รี่ attacker ฝั่งผมตายเลย เดี๋ยวนะเจอแทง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 เราคือตัว sup ตบตายไปครับผม ระเบิดปึ้ง ตายแล้ว เละไปไม่น่าจะไปทันอะไปไม่ทันคือสภาพทีมเขาดีกว่าเห็นเห็นเลยอะโอ้ my god โอ้ยโดนดูดไปนะ เอามีอยู่ในมุฟ เป็นไงเรา โอ้มีอยู่ในมุฟอยู่ในมุฟ เป็นไงเรา <laughs> เลเวล8เอาเดี๋ยวเลเวลเท่าป่าเฉยเลยเฮ้ย30แต้มต้องเป็นของผม สวยไปครับผม ใครริวสายข้าง มันข้างเว้ย โอ้จะเปิดอยู่ในมุฟก็เสียดายเต่าไหมจังหวะนี้โอ้ยใครริวมันอยู่ตรงเนี้ย ไปเอาเต่าดีกว่ามาเร็ว โอ้โห มัวแต่แบบเดินช้าลังเล เสียเลยเขาเปิดกันไวด้วย โอ้ อะวาตาชิระกะหวัดดี มันมีอยู่ในมุมนะ ต้องเปิดไหมเนี่ยผมต้องเปิดไหมเนี่ย5แต้มต้องเป็นของผมนะ เฮ้ยชึบ ชึบโอ้โอ้ โอ้ โอ้ สามแต้มก็เอาไว้จังหวะนี้หลับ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 ถอยไปถอยไปถอยไปผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าผมเล่น sup แล้วแพ้ผมไม่เบิ้ลรอบนะบอกไว้เลยแพ้ก็คือแพ้เลยสำหรับผมเนี่ย sup อะเลเวล10อยู่นะตอนนี้ จูไนเปอร์มาแล้วฉันมาช่วยแล้วรับไปหิวแสงเหรอ เอาแสงไปกินสิตัวฉันเนี่ยอมแสงไว้ในปาก ได้ โอ้โห stun แม่งโคตรนานเลเวล10อยู่นะ ผมว่าผมจะต้องแบบเอาเลเวลหน่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังถอยถอยจะเอาแค่เวล ตายไปนะฉันชอบทิ้งเพื่อนให้ตาย มา เอาแสงไปภูรินมีแสงเยอะไว้เป็นไงเล่า และจังหวะนี้ก็เสียเต่า <laughs> เสียเต่า3ตัวนะบอกเลยมาดูกันว่าเสียเต่า3ตัวแล้วเนี่ยจะแพ้หรือชนะสภาพทีมแบบนี้บอกเลยว่า ปิกาจูปิกาจูบอกกูมี damage นี่เดี๋ยวผมอยู่กับปิกาจูเองอ้าวเซอร์ไนท์หวัดดีหลับไปดิปิกาจูสักทีไหมปิกาจู นั่นแหละปิกาจูสวยเดี๋ยวโดนแล้วมั้ง ทันไหมเนี่ย ฉัน ชอบกินแมงสาบ และตาตาขาบ <laughs> ก็ชอบเหมือนกัน ไอ้ หากจะรักฉันลองถูกป่าวะเนี่ย เป็นไงแล้ว เสียเต่า3ตัวแล้วยังไงอะลาดทันเดอร์ได้อะชนะเว้ยไปด้านล่างให้ไว ไม่ทันวะมันกดโกแกตเตอร์มา เวลาโดนด้านบนด้วยสวยละอยู่ตรงกลางได้เลย หลับมันก่อน แต่ว่าเกมนำเว้ยเกมนำเว้ยเหลือป้อมเดียวอย่างนี้สบายละ อย่าโดนคิวก็พอจังหวะเนี้ย จูไนเปอร์ จูไนเปอร์ เอาแสงไปใครลืมมาใครลืมจะทำแต้มเว้ยอย่ายอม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 หลับหลับหลับมัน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 ไปเติมเลือดก่อนชึบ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 ปิกาจูเรามาแล้ว โอ้โห หลับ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  โอ้โหแล้วกูตัวเดียวได้นะเอาจริงเอาจริงเอาจริงไปไงรับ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  โอ้โหโอ้โหอย่ายอมมันอย่ายอมมันแม่งเอ้ยเจอพลังสวนเข้าไปมีคนกันบ้านไหมอะ ปิกาจูกันบ้านอยู่เอาแล้วโดนวาตาไปอีก30แต้มนี่มันกันบ้านกันไม่อยู่เลยเหรอเนี่ยแพ้เลยสมควรแหละเลือกแต่ละตัวมาคือผมเห็นแล้วว่าโดนไปเยอะจัดอะจะวิ่งไปชูดก็ไม่ทันอยู่จะ rank Master เรายังเอา attacker มา3ตัวไม่รู้ว่าพี่เขาจะอินดี้ไปไหนไม่ยอมตามใครจริงๆผู้เล่นคนเดิมนี่หว่าเอ๊ะเหมือนว่าจะเป็นเซอร์ไนท์ตัวเดิมด้วยนะเนี่ยเอาไปเลย สกัดดาวรุ่งจูไนเปอร์ เขาชอบลาดคีบเขาไม่ได้เลยเอาจูไนเปอร์จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าตบหน้าสั่นไปดิ เจ้าไนเปอร์ มึงนี่ก็จะเอาให้ได้เลยเนาะตายไป แล้วผมก็จะตาย น่าจะได้ทำแต้มอยู่นะเปิดรับไปทำแต้ม8 แต้มเป็นของผมนะ ตบให้หน้าสั่นไปลิซาดอนรีบตบมันก่อนเดี๋ยวมันพังอาดและเรียบร้อยนะเป็นไงโออยู่กับภูลินสายเลี้ยงอะเลเวล6อะรอบนี้น่าจะโอเคอยู่มั้งมี sup มีแท้ง โอ้โหแล้วเซอร์ไนท์ทำดีนะเป็นไงล่ะยกความดีความชอบให้ผมเลย เลี้ยงกระจุยกระจายอ่ะจนเซอร์ไนท์แบบเลเวลนำป่าไปแล้วอ่ะแล้วก็เวลาใครเล่น sup นะถ้าเกิดว่าเราอยู่กับตัว damage ก็เลี้ยงตัว damage นะจ๊ะอย่าไปแย่งเวลเขาเลยตัว damage เกิดอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วเดินเกมง่ายเลยเห็นไหมรอบนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบช่วงกลางๆเกมท้ายเกมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอย่างแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยให้เลเวลกับตัว damage ดีกว่า เปกาจู เปกาจูฉันอยากตบหน้าแกละกัน เอาไม่รอดนะจูไนเปอร์ จูไนเปอร์ก็ไม่โอ้โหจูไนเปอร์ดีนะได้ buddy barrier มึงเลยรอด อ้าว ไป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 รีบไปด้านล่างเลยจูไนเปอร์โดนเก็บ kill ไปได้นะ อ้าวลิซาดอน <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้ตัดทิ้งให้ นกมันจะทำแต้ม40แต้มวะ ไปเฮ้ยอยู่ในบ๊อบ เป็นไงเรามีพูลินอยู่บอกเลยโคตรดีจังหวะนี้ต่อมัน ตบให้หน้าสั่นไป kill ไป2ตัว assist ไป10นะรีบไปด้านบนดีกว่า จูไนเปอร์เก็บลูคาริโอไปได้นะโอ้โหจูไนเปอร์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 มึงไม่กลับบ้านเหรอ จูไนเปอร์มึงไม่กลับบ้านเหรอ ไอ้บ้า สาว ชอบกินแมงสาบอ้าวเวแล้ว ตายเลยกูโอ้เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงไปกด skill ร้องเพลงก่อนไง skill ร้องเพลงเลยทำให้ลิซาดอนหลับไม่ได้นะคือกะว่าจะให้ลิซาดอนมาหลับแล้วผมก็จะไปลาดแบบโลตอมสวยๆเลยอะ กะว่าแบบเฮ้ยช็อตเด็ดแน่นอนกลายเป็นช็อตเขินเลยกูเต่าเกิดอย่างนี้อาจจะมี fight เกิดที่เต่า บางทีเราต้องสังเกตนะเว้ย โอ้ยได้วะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมี fight ที่พัวพัน ไปจนจบศึกทันเดอร์เลยอะ โอ้โหมันไม่ตายนะ มันจะไปทำแต้มวะ โอ้โหและอีกฝั่งหนึ่งแม่ง เขาทำแต้มอยู่จูไนเปอร์ฝั่งเขาทำแต้มอยู่ ฝั่งเราต้องรีบแบบเอาทันเดอร์เว้ย วัดดวงแล้วถ้าอย่างเงี้ย ลาดไปได้นะ ไปเลย ผมต้องช่วยเซอร์ไนท์ก่อนเซอร์ไนท์มาเซอร์ไนท์มา อีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ไปแล้วนะคือถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าทีมเขาไม่ครบอ่ะรีบเปิด Thunder เลยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Thunder เนี่ยมันจะมีสูงก็คือแบ่งจำนวนหนึ่งไปไล่เขาไปคุมโซนอีกจำนวนหนึ่งก็มาตี Thunder ประมาณเนี้ยคือตัวเยอะกว่าไงก็ได้เปรียบเว้ย จ่าย damage 27,000นะช่างแม่งมันกูเป็น sup บวกไป7นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม